สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ Ohayo จะพาไปฟังเพลงจากนาฬิกา Garmin ค่ะ แต่ก่อนที่จะฟังได้นะคะ เราจะต้องทำยังไงกันบ้าง คลิปนี้นะคะ ก็เลยแบ่งเป็น สาม คลิปย่อยค่ะ คลิปที่หนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่เราจะโหลดแอป โหลดเพลงลงมือถือค่ะ ส่วนคลิปที่สองนะคะ จะเป็นการเอาเพลงจากมือถือเนี่ยไปที่นาฬิกาค่ะ และคลิปที่สามค่ะ จะเป็นการเชื่อมต่อนาฬิกากับหูฟังนะคะ ซึ่งจะมี สาม คลิปย่อยนะคะ คือ หนึ่ง การโหลดแอปโหลดเพลงลงมือถือ คลิปที่สอง การลงเพลงจากมือถือไปที่นาฬิกา และคลิปที่สาม คือการเชื่อมต่อนาฬิกากับหูฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปที่ App Store ค่ะ เพื่อไปโหลดแอปพลิเคชัน Spotify ค่ะ พอเจอแล้วก็กดโหลดได้เลยค่ะ เครื่องนี้โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็เลยขึ้นคำว่า Open ค่ะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนนะคะว่าแอปพลิเคชันเราเป็นพรีเมียมหรือยัง ถ้ายังนะคะ ตรงลูกศรจะมีคำว่าพรีเมียมอยู่ค่ะ หรือว่าเราจะเข้าไปเช็คตรงฟันเฟืองก็ได้นะคะ ถ้าแอปพลิเคชันของใครเป็นพรีเมียมแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าของใครยังไม่เป็นนะคะ ก็อย่าลืมไปกดสมัครก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปที่หน้าแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ แล้วถ้าเราเจอเพลงที่เราต้องการแล้ว ก็ไปที่ สาม จุดนี้ค่ะ ไปที่ Add to Playlist ค่ะ พอดีว่าเครื่องนี้นะคะ มี Playlist เรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงแค่คลิก แล้วเขาก็จะบันทึกเพลงให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปเลือกเพลง แล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้โทรศัพท์เรานะคะ ก็มีเพลงที่เราบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเอาเพลงจากมือถือค่ะ ไปที่นาฬิกานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ